มาเด้อครับพี่น้อง เจอกันอีกไหมช่องหัวใสไปเรื่อย มื้อนี้ได้นายพรานเพิ่นได้ปลามาตัวใหญ่
บ่ลองบ่ ลองทอด โอ้ยมัน
ยังทอดเกล็ดมานะ
ครับผม ทอดเกล็ดนะครับ ว่าสิลอง มันกินบ่ได้
นี่ครับพ่อครัว
สวัสดีครับ
พ่อครัวของปลา
เลิกไปได้ไหม เดี๋ยวเขากล้องขึ้นแล้ว
ขั่วเกล็ดเสร็จแล้วก็ล้างน้ำครับ
เดี๋ยวเบิดนะครับ ปวดเอาเรื่องมือ เดี๋ยวล้างนี่เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ เป็นตาได้ลูกได้เมียอยู่ดอกทิดเจ้าอ่ะ อ้าว มุ้ยไปเอาหรือว่าเอาเขา ผู้ใดได้เป็นลูกเป็นเมียนะครับ ผู้บ่าวเนี่ยครับ หน้าตาบ่ดีแท้หากินมัน ถึงเวลาชำแหละแล้วครับ
โอ้ย หอมว่ะ
ผมให้ทิปด้วยนี่ ฮะ ผมให้ทิป ไปนี่ไหม อ้าว ได้เวลาเดี๋ยว โอ้ ตายตาย นี่แหละเนาะ รู้ อ๋อ ถูก
เราเอาเนี่ยไว้ที่บ้าน เอาทองไปได้ เอาทองไปได้นี่ ทองพวกนี้เลย ปลาว่าไข่ มันบอดนี่ต้องลงคนละ
ต้มทั้งตัวเลยบ่
ทองนะครับ มันจะไข่ได้
แกน้องเขาไปดับไปวะ เออ ไปใช้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวตามนี่ตามนี่ จับไม่เอา
ไปลวกไปลวก
เออมือฉมัง เอ๊ะตรงไหนมือฉมัง
โอ้กระลาไปกัน
ระวังกันเด้อ
เอาไว้ในเนื้อนิ้วเลยนะ
ไป คนละขังแล้วที่แบบมันไม่ได้ชาร์จ ไอ้นั่นที่เอาไปชาร์จใช่ไหมไอ้ไปให้ไอ้ทำแปดชาร์จเออเอาไปให้แปดชาร์จบริษัทไหนลืมหมดแล้วเดี๋ยวโอเคครับอีก2 ชั่วโมงมาเอานะเอาไปเอาบริษัทเข้าสั่ง
มันตัวใหญ่เป็นอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวดูตัวนี้พี่นะ
อยู่ในหน้าทีวีไง โอ้จุเลยนะ
มาได้กินไหมนี่พวกเขา
จุ
นี่โอเค
ว้าวเนื้อข้างนี้
เนาะไม่ไหวขนาดเนาะ
โอ้ยเอาไป
เอาทางเอาไปโอ้เหนื่อยไหมดิ
รถที่จะมาส่งหรือว่า
ปั้นเบาสั้นเนี่ยปั้นยังไงเดี๋ยวใครหลบอ๋อต้มไปเลย
ต้มตัวนะ
เดี๋ยวนี้เด้เอาบ่
อาจารย์
ไม่เห็นวะ ไม่เห็นวะ เห็นชัดเจนเลย
เอาที่ต้มน้ำก่อนเลย ใครเลยวะ
เห็นชัดเจน
แตกเลยใครก่อนใครหมดบอกกันใคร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 
ใครขี้ อ้าวมันมีเดียกันเด้อ แล้วพี่เห็นเลย
เอาแค่นี้เลยมั้ง
ใครครับใคร ข้อหลังเขาเลย
ดูนะ
ผมมีคนดูที่เขาดูนี่ เอาไปใครบ่อยไหมครับอาจารย์เนี่ยพ่อปะ เออ
ดูแล้วดูแล้ว
โอ้โหของใครแบบนี้วะ โอ้ โอ้ชัดเจียวอันนี้ยังซาซิมิบ่ ลาบบ่เนี่ย
ลาบครับ จะมีบ่ได้กลางกลางไง
ลาบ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 เลยมั้ง
ต้องฟักลาบเลย
ว่าใครตั้งหลายวะ
เอาอันนี้คือบ่ถิ่มมัน
ต้ม
ต้ม ที่ไหนบ่
เอาไหมเจ๊โบ
แดนประแดก
ต่อเสีย เป็นโควิดเลย
ว่า
อันนี้แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ครับ หม้อบักไง ที่กินเบิดบ่มื้อนี้
ห่อน้ำแล้ว
จะเอาเนี่ยแหละผมไม่ให้
ลงมือสับแล้ววะนะ ลงมือสับแล้วครับพี่น้อง
ไม่ได้
ซับให้ดูมันอ่อนครับ บ่ต้องซับมุนแห้ง
ไม่ได้ไม่นั่งกันเนี่ย
เอา เฮ็ดตัวมันเป็นประโยชน์เนี่ยอ่ะ
ทัน
พอเดี๋ยวจะมาหั่นยังอีก
แบ่งเขามาให้แม่บอก ทอดไหม
ฮะ
ทอดไหม
แมน
เขามาหลายบอก
รู้นี่ดิอันไหนเมียเนาะ
ไอ้บอกว่ามันเป็นหมักทอดไหน
เออเกี่ยวฉันบ่
กิโล จะแก้วผู้ใดลงแก้วแล้ว นี่ครับสุรอกำลัง
แก้วเดียวนะคนโล
สับครับ
อู้ผู้ใดเป็นซีรีส์บอกผู้ใดเป็นซีรีส์
มาเลยเหรอ ฮะ
เบิ่งยังไงบ้าง จองคิวไอ้ฉีดอันนี้บ่
เมียก็ให้ลงซื้อไปแล้วว่าที่ไปแคนเซิลเลย
น้ำเสียมุ่งอยู่อ่ะ
อันนี้น้ำไม้ แกงน้ำไม้ครับ นี่ไข่มัน อันนี้ลูกตอ ลูกตอครับ เดี๋ยวเอามาคืนเนี่ยครับ หอมว่ะ
หวานแห้งหอมครับ
เห็นป่ะ
หอมมาก
นะครับ ขอบคุณไงครับ ลูกบ้านนี้ขอบคุณไง ครับวัยรุ่นมูซีครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ
มา
การทำคลิป
ครับ
เสียงเวลาบงานดอง
แม่น้ำแรงแม่น้ำแรงนี่น้ำบาดนะเล่นอยู่หน้าทง ไอ้หน้าแม่
แต่ว่าฟักแห้งกว่านี้อยู่ลำ ผู้
หมดตา เจ้าหัว เพชรเลยเนี่ยพริกห้า ไข่ก็เห็นว่ะ การนี่คือไข่มากหรอ
จะไข่วะ
นี่พักเรียบร้อยครับ
ฟักของฟักทำนี่ครับถ้าปลานี่มันเป็นปลาเนื้ออ่อนครับถ้าเข้าไปลวกแล้วมันดี มันจะเละแห้งครับบ่ต้องฟักมันครับ
เอาบอกมันตัว
บอกยัง
ดินอ่ะ มีแต่ไข่เลย ไม่ได้มาขูด
เอาโทรศัพท์ไปนำมา
เอาผู้ใดออกเหตุ
เราไปกุ้งไง
เอาบอบอกเหตุบ่
นะครับ
เมียมันหรือเปล่า
ไปนับมนุษย์เมีย
เอาคือบอรถคันนี้ไป โอ้เขาให้เอามาใส่เล่นบ่
ขึ้นเด้ สายเขียว สายเขียวโมเมนต์อาร์ต
ลงหม้อแล้วครับ ปลา เอาลงห้ามคนเด็ดขาดนะครับปลาครับเดี๋ยวมันขาวแม่นบ่ แม่นบ่บอกว่า
เอาครับเนื้อมันจะมุนครับ
แม่นบ่
ปลาเป็นปลาเนื้อ
เอาอยู่บ่ใส่มันเอาใส่ดู
ใส่เลยหรือ
ใส่เลย
ขมอมลำเล่นบ่
ผมร้องบริแตก เวลามันเบาเอ้ย
ปลา นี่ครับหน้าตา โอ้แต่กินแห้ง ตัวต่อขาวลากเลย
จริงมันน่ะนะมันโมแมนใบนางเป็นใบ
ใบใหญ่ๆนะ
คาใบคา
ขาวๆนี่ตัวต่อน้อยนะครับ
บอมันผสมใบคา
ไปไหน
อันนี้นะไม่ยังนะ
อันนี้ล้วนครับล้วนนี่มันสุกครับ เพราะว่าถ้าเอาลงนี่มันสีห่อนแห้งนะครับมันจะเนื้อมันจะเปื่อยนะครับ เอาเห็ดให้มันสุกแล้วมันเนื้อมันแน่นครับ
อ๋อ
ไม่นานนะเดี๋ยวก็โดน
บ่รู้ว่าสูตรผมเฮ็ดจังซี่ครับ
มันกระเสียบของมันทุกรอบเลยครับเขากระเสียบของเขาทุกรอบอู้ว่าบุญสุภาพแล้ว <laughs> พูดไม่พอเลยวันนี้เนาะ
จำนี้มันก็นี่แล้วมาเทออกเท่ากับอันนี้นะครับบัดนี้
ที่น้ำใส่หม้อป่ะนะ
น้ำจะนั่งเนาะ
บัดนี้ก็ตักเอาน้ำใส่น้ำต้มครับบัดนี้คนก็เก่าครับบัดนี้
โอ้ไข่หลายคักเนาะ
ไปบ่ไหลเต็มอ่างน้องปลาไหลแล้ว
ทำไงดีวะ
นี่ครับ
นี่เฮาพยายามบ่ต้อง
ปลา อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับผมอำเภอปลวกแดง
ไอ้แดง
จังหวัดระยอง
เออนั่นน่ะ
อย่าเด็ด อย่าเด็ด
ขวดมาเด็ดบ่
เออมันจะได้ จับลูดน้ำ เออย่ามกินเออ ใส่ลูกโดดจะไปเด็ดออก
นี่แนววันอาทิตย์
แม่น
เอาจริง
รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงห้ามเด็ด
ความลงนี้ก็บ่ต้องอันนี้นะครับบ่ต้องลาบเลยครับ
ถ้ามึงเด็ดปุ๊บมันจะกินไปเขาจะไม่เห็นขั้วแต่ถ้ามึง
ต้มเลย
ไผ่ทั้งเนี้ย เขาก็จะเกี่ยวออกได้ว่าเขาเห็นขั้วไง
นี่ครับให้เฮาเฮ็ดให้มันประมาณ
นี่ใส่ผักแล้วครับ
ไอแดงที่วัดอุณหภูมิอยู่ไหนวะ
หอมนะ
ไม่หรอก
ผักเอียงเหรอ
นี่
ผักกระแยงบ่
ก็ดีแหละมันอันเดี๋ยวเอาดีกว่า มัน
อ๋อที่วัดอุณหภูมิไม่ได้เอาลง
แค่นี้เอาไปใส่มันตัดกินอ่ะ
แม่นบ่
มันตัดกินยังก่อน
ก็มันอยู่ในตะกร้าหน้าแต่ใครจะไปเอาลง
อ๋ออย่านางบ่ดีเนาะ
แต่กูเอาแค่กรรไกรลงมาอย่างเดียว
อ๋อ คิวบ่
ที่ผมก็มี
ไอ้ยูมีผักกระแยง
มีบ่เยอะเนี่ย
มาทางนี้ครับ
นี่ลาบ
ลาบครับมาแล้วครับสุกแล้ว
เริ่มที่ลาบครับแค่น้ำน้อยนึงครับพอได้จำ
ลาบลาบลาบ
เราไปปรุงนะครับ
ปลาตัวเดียว
เฮ็ดได้หลายอย่างครับ อันนี้แอดเพิ่นเองครับผมนี่แหละครับเจ้าของเพจนี่แหละครับหน้าตาเป็นแนวนี่แหละครับ น็อตหัวใสกับหัวใสอีหลีครับ หยอกได้เด้อ
คนหัวใสคนหัวใสมาเลยครับปลาตัวเดียวครับ
นี่แหละครับ
ต้มบ้างลาบบ้าง
อันนี้เฮ็ดสมครับเฮ็ดสม
อันนี้เห็ดสมครับ
โอ้หอมเนาะ
หอมเดี๋ยวหอมกระเทียม
บ่แม่นสิเป็นข้ามือเลยบ่นี่
น่าจะ ตำเหนียวนะ ต้องอ่านไหนแล้ว นี่ครับ
เปิดเสียเขาบ่ตกเองเสียเขาบ่
หอมหอมผักกระแยง
มันก็ยังบ่หอมบ่
แต่ว่าถ้วยนี่สิบ่ไก่แล้วว่าสิ เบิ่งส่งสดน้ำยากว่ะ
เอาไป
ไข่แล้วน่ากินว่ะ
น่ากินน่ากิน นี่ครับพ่อครัว นี่หน้าตาน่ากิน โอ้แต่เสียบว่ะ
ตัวนี่ตัวธรรมดา
นี่ครับ
ครับอันนี้ลาบอะไรอ่ะ
ลาบปลานี่เด็ก
ลาบปลาครับ
สุกวะน่ะ
สุกดิ
ชิมได้ครับ
เอาเนี่ยเอาที่แบบชูพริกแหม
นี่ครับ
เอาสิได้หามได้บ่านี่
อากาก็เป็นประมาณนี้ มาเด้อครับกินข้าวน้ำกัน
บ่ต้องหามวะ
มันจะน้ำเยอะ
ยังฝนสิตก
มาเมียมาเมีย
มาไข่
อันนี้แกงหน่อไม้
เอากินวันนี้
นี่อาหารสูงครับแกงหน่อไม้ใส่ลูกตอ
สูงเพราะอันตรายขนาดเลย
กุ้งกินเป็นไหม
ลูกตัว
เนี่ย แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้สดใส่ตอ
อันนี้กินเป็นไหมเนี่ย
ตอ เขาให้ไปเอามาเมื่อคืนเนะครับ
เนี่ยเนี่ย
คลิปนี้ก็ไว้สำนีกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ